งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายเทอมมิตรจิต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรสคือนางถิ่นมิตรจิต ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดว่าและโรงเรียนวัดวังบัว สอนสายราษฎร์บำรุง ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนพรหมานุสรณ์ ระดับประกาศนียบัตรที่วิทยาลัยครูเพชรบุรี ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประวัติการรับราชการ เข้ารับการบรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยดำรงตำแหน่งครูผู้สอนที่โรงเรียนบ้านเขาอ่างแก้ว อำเภอท่ายาง โรงเรียนบ้านซ่องประชากรบำรุง อำเภอบ้านลาด และโรงเรียนบ้านแหลมทอง อำเภอบ้านลาด ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเคล็ด อำเภอแก่งกระจาน และโรงเรียนบ้านบ่อหวาย อำเภอเมืองเพชรบุรี ต่อมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนบ้านเนินรัก อำเภอเขาย้อย และโรงเรียนบ้านบ่อโพง อำเภอเมืองเพชรบุรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่โรงเรียนบ้านโป่งสลอด อำเภอบ้านลาด โรงเรียนวัดจันทาราม เติมไลราชอนุเคราะห์ อำเภอบ้านลาด และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน ครูปณวิทย์ ยงภูมิพุทธา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรสคือนางอุสายงภูมิพุทธา มีบุตรธิดาจำนวนสองคนได้แก่ นายธนวัฒน์ยงภูมิพุทธา และนางสาวอังสนายงภูมิพุทธา ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงเรียนบ้านสารเหตุ ตำบลกัดหลวง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้แก่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ครุสภา อำเภอท่ายาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก เหรียญเงิน ระดับภาคกลาง และภาคตะวันออก ครั้งที่ หกสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ เหรียญทองแดง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ หกสิบเอ็ด คติในการทำงาน ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ขยัน อดทน เสียสละ เพื่อให้ลูกศิษย์มีความรู้ และเป็นคนดีของสังคม
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ท
ครูวรรณชัยนินพึ่ง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คู่สมรสคือนางเบญจนีนินพึ่ง ไม่มีบุตรธิดา ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ประวัติการรับราชการ เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สอง เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คติในการทำงาน ตรงเวลา ตั้งใจทำงาน และคุณธรรมต้องมาก่อน ครูเพียงใจใจกล้า ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คู่สมรสคือนายอาชีพใจกล้า มีธิดาสองคนได้แก่ นางสาวสุวิชาใจกล้า และนางสาวเวทกาใจกล้า ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาประถมศึกษา ประวัติการทำงาน เข้ารับการบรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนวัดไทยยาวาส นินดำพิทยานุสรณ์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี แปด เดือน ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เป็นครู และอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รางวัลที่ได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลครูผู้สอนระดับเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลครูผู้สอนระดับเหรียญเงิน การแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ หกสิบหก คติในการทำงาน รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน ตั้งใจทำงานอย่างเต็มศักยภาพและความสามารถของตน วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ค่ะ เนื่องในโอกาสที่ท่านผู้อำนวยการเทอม คุณครูปณวิทย์ คุณครูวรรณชัย และคุณครูเพียงใจจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดิฉันขอแสดงความยินดีที่ท่านจะได้พักผ่อน หลังจากที่ท่านได้ทำงานทางการศึกษามาอย่างยาวนาน ท่านทั้งสี่ถือเป็นแบบอย่างของลูกศิษย์ เป็นต้นแบบของครูและบุคลากรของโรงเรียน เนื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ดิฉันขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขตลอดไปค่ะ
กับผมนายสุพนัทคนคล่อง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์วันเกษียณปีนี้โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ต้องเสียบุคลากรที่สำคัญของโรงเรียนถึง สี่ ท่าน คือท่านผอเทอม ครูวรรณชัย ครูปนวิทย์ และคุณครูเพียงใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมพัฒนาโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ของเราให้ดีในทุกๆด้านตลอดมา และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขหลังเกษียณ รักและเคารพ ขอบคุณครับ
เนื่องในโอกาสวันเกษียณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขอแสดงความรู้สึกที่มีต่อผู้เกษียณ ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลา บอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้ไม่มีเลือน มาถึงวันนี้วันที่ท่านทั้งสี่ท่าน ต้องเกษียณไป ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นประจักษ์ถึงความทุ่มเทแรงกายและแรงใจ ให้กับโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ของเรา ให้มีการพัฒนายั่งยืนจนถึงทุกวันนี้ ผมขอให้คุณงามความดีที่ท่านได้สั่งสมเกื้อหนุนให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีช่วงเวลาที่มีแต่ความสุขต่อจากนี้และตลอดไปนะครับ
ความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาจะมีคุณค่าในหัวใจของพวกเราเสมอ ขอให้เกษียณอย่างเกษมค่ะ รัก
และห่วงใย ท่านทำงานมาเนิ่นนานถึงวันนี้ สิ่งดีๆที่ทำไว้มีมากโข สอนลูกศิษย์ลูกหาให้เติบโต เกษียณขอให้ท่านสุขกายสบายใจ รักนะคะ
คณะครูชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีบทกลอนเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการเทอมมิตรจิต คุณครูปานวิทย์ คุณครูวรรณชัย คุณครูเพียงใจ เมื่อถึงเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง I love you.
เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ คณะครูระดับชั้น ป สอง ขอให้ท่านผอ.และคุณครูทั้งสามท่านมีความสุขทั้งกายและใจค่ะ
รักสุดใจ รักสุดใจ รักสุดใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราชาวป สาม ขอแสดงความยินดีกับท่านผอและก็คณะครูทั้งสามท่านนะคะ ที่ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางอันทรงเกียรตินะคะ ในความรักความผูกพันพวกเรามีความรักความผูกพันเสมอไป เพราะว่า
รักและผูกพันไม่มีวันเกษียณ
พี่วันนี้วันพรุ่งนี้ก็คือพี่
เปลี่ยนวันเดือนคำว่าพี่ เปลี่ยนตรงไหน
ถึงห่างตัวแต่ว่ารักไม่ห่างไกล
ถึงห่างไกลแต่หัวใจอยู่ที่เดิม
You are in my heart forever.
ชาเอยชาปหาอธิษฐานท่านทั้งสี่ขอท่านมีสุขอนามัยขอให้ท่านแข็งแรงดีโอ้ยขอให้มีโชคหมดทุกข์หมดโศกสุขกายสุขใจท่านที่หนึ่งท่านพ่อเธอมิตรจิต
ขอให้ท่านพิชิตตำแหน่งใหญ่
ท่านที่สอง
ครูวรรณชัยคนไม่มีลูก ขอให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆ
คนที่สาม
ครูปันนวิทย์ ขอให้พิชิตท่องเที่ยวทั่วไทย
ท่านที่สี่
เพียงใจของฉัน ขอให้เลี้ยงหลานสบายสบาย
รักนะคะบ๊ายบาย
เอยชาเอิงเอย วันเกษียณเวียนมา ต้องลาจาก แต่ความผูกพันมิอาจพรากจากเราได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองท่านให้เลิงลื่นสุขนิรันดร์ตลอดไป
เกียรติปรากฏ ดำรงอยู่ มิวางวาย
ไม่เสื่อมคลายในความดีที่พากเพียร
ยกวิญญาณด้านจิตใจให้แก่ศิษย์
สอนให้รู้ถูกผิดคิดอ่านเขียน
คอยอบรมบ่มนิสัยให้ร่ำเรียน
ดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกล
รักนะจู